ปฐมกาลบทตี้ 2 ดังนี้ ฟ้าและแผ่นดินโลกและบรรดาบริวารก็ถูกสร้างขึ้นหื้อแล้วเสร็จ ในวันตี้เจ็ด พระเจ้าก็แล้วก๋านของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างมาแล้วนั้น และในวันตี้เจ็ด พระองค์ทรงพักเยียะก๋านตึงหมดตึงสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างมาแล้วนั้น พระเจ้าทรงอวยพระพรวันตี้เจ็ด และทรงตั้งไว้เป๋นวันบริสุทธิ์ ย้อนว่าในวันนั้นพระองค์ได้ทรงยั้งพักจากก๋านงานทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างไว้แล้วนั้น เรื่องราวของฟ้าและแผ่นดินโลกเมื่อถูกเนรมิตสร้างนั้นเป๋นจาอี้ ในวันตี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงสร้างแผ่นดินโลกและฟ้า บรรดาต้นไม้ต๋ามท้องทุ่งก็ยังบ่เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลก และบรรดาผักต๋ามท้องทุ่งยังบ่งอกขึ้นเลย เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้ายังบ่ได้หื้อฝนตกทั่วแผ่นดินโลก และยังบ่มีมนุษย์ตี้จะเยียะไฮ่ไถนา มีแต่หมอกขึ้นมาจากแผ่นดินโลก เยียะหื้อปื๊นแผ่นดินเปียะไปทั่ว พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงขี้ดิน ทรงระบายลมปราณแห่งจีวิตเข้าตางฮูดังของเขา และมนุษย์ก็เกิดขึ้นเป๋นจิตวิญญาณตี้มีจีวิตอยู่ พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งนึ่งไว้ในเอเดนตางทิศตะวันออก และพระองค์ได้ทรงหื้อมนุษย์ซึ่งพระองค์ได้ปั้นมานั้นอาศัยอยู่ตี้หั้น แล้วพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงหื้อบรรดาต้นไม้ตี้น่าดูงดงาม และเหมาะสำหรับเป๋นอาหารงอกขึ้นบนแผ่นดินโลก มีต้นไม้แห่งจีวิตอยู่ท่ามกลางสวนตวย และมีต้นไม้แห่งความฮู้ดีฮู้จั่ว มีแม่น้ำสายนึ่งไหลออกจากเอเดนหดสวนนั้น จากตี้หั้นได้แยกออกเป๋นแม่น้ำสี่สาย จื้อของแม่น้ำสายตี้นึ่งคือปิโชน ซึ่งไหลรอบแผ่นดินฮาวิลา ตี้หั้นมีแร่ทองคำ ทองคำตี้แผ่นดินนั้นเป๋นทองคำเนื้อดี มียางไม้หอม และมีพลอยสีน้ำข้าว จื้อแม่น้ำสายตี้สองคือ กิโฮน แม่น้ำสายนี้ได้ไหลรอบแผ่นดินเอธิโอเปีย จื้อแม่น้ำสายตี้สามคือไทกริส ซึ่งได้ไหลไปตางทิศตะวันออกของแผ่นดินอัสซีเรีย และแม่น้ำสายตี้สี่คือยูเฟรติส พระเยโฮวาห์พระเจ้าจึงทรงนำมนุษย์ไปอยู่ในสวนเอเดน หื้อดูแลรักษาสวน พระเยโฮวาห์พระเจ้าจึงทรงมีดำรัสสั่งมนุษย์นั้นว่า บรรดาต้นไม้กู้อย่างในสวนเจ้ากิ๋นได้ตึงหมด แต่ต้นไม้แห่งความฮู้ดีฮู้จั่ว เจ้าบ่ดีกิ๋นผลจากต้นนั้นเป๋นอันขาด เพราะว่าถ้าเจ้ากิ๋นวันใดเจ้าจะต๋ายในวันนั้น พระเยโฮวาห์อู้กับมนุษย์ว่า ซึ่งมนุษย์นั้นอยู่คนเดียวก็บ่เหมาะ เฮาจะสร้างผู้อุปถัมภ์หื้อเขา พระเยโฮวาห์ทรงปั้นบรรดาสัตว์ในท้องทุ่งและบรรดานกในอากาศจากดิน แล้วจึงปามายังอาดัม เพื่อดูว่าเขาจะฮ้องจื้อหมู่มันว่าอะหยัง อาดัมได้ฮ้องจื้อบรรดาสัตว์ตี้มีจีวิตนั้นจาใด สัตว์นั้นก็มีจื้อว่าจาอั้น อาดัมได้ตั้งจื้อบรรดาสัตว์ใจ๊งาน บรรดานกในอากาศ และบรรดาสัตว์ในท้องทุ่ง แต่ว่าสำหรับอาดัมยังบ่พบผู้อุปถัมภ์ แล้วพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงกระทำหื้ออาดัมหลับสนิท และเขาได้หลับสนิท พระองค์ทรงจั๊กกระดูกซี่โครงอันนึ่งของเขาออกมา และทรงเยียะหื้อเนื้อซี่โครงติดกั๋น กระดูกซี่โครงซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงจั๊กออกป้อจายคนนั้น พระองค์ทรงสร้างหื้อเป๋นแม่ญิงคนนึ่ง และทรงนำมาหื้อป้อจายคนนั้น อาดัมจึงว่า บัดนี้นี่เป๋นกระดูกจากกระดูกของเฮา และเนื้อจากเนื้อของเฮา จะต้องฮ้องเธอว่าหญิง เพราะว่าหญิงนี้มาจากจาย เหตุจาอั้นป้อจายจะจากป้อแม่ของเขา และจะไปผูกพันอยู่กับเมีย และเขาตึงสองจะเป๋นเนื้อเดียวกั๋น เขาตึงสองยังป่วยก๋ายอยู่ ป้อจายและเมียของเขายังบ่มีความอาย